แบบฝึกหัดท้าทายข้อที่ 1 โยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลบวกเท่ากันทุกคู่นะคะ เราก็จะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แสดงว่าทุกคู่จะต้องรวมกันได้ 8 นะคะ ก็จะเป็นคู่นี้นะคะ ต่อไปก็ 1 2 3 ก็จะคู่กับ 5 นะคะ ก็จะเป็นคู่นี้นะคะ ต่อไป 1 2 3 4 ก็จะคู่กับ 4 นะคะ ก็จะเป็นคู่นี้นะคะ ต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 ก็จะคู่กับ 1 นะคะ ต่อไป 1 2 ก็จะคู่กับ 6 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ โยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลลบเท่ากันทุกคู่นะคะ รูปนี้เป็น 1 2 3 4 5 6 ก็จะคู่กับ ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ 1 2 3 4 ก็จะคู่กับ 1 2 3 4 นะคะ ตรงนี้ 1 2 3 4 5 ก็จะคู่กับ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ 1 2 3 ก็จะคู่กับ ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เติม1ส่วน12 2ส่วน12 3ส่วน12 4ส่วน12 5ส่วน12 6ส่วน12 7ส่วน12 นะคะ ลงใน รูปนี้นะคะ ไม่ซ้ำกันและให้ผลบวกของเศษส่วนในแนว เส้นตรงเดียวกันเท่ากันทุกเส้น เราก็จะเริ่มที่จำนวนตรงกลางก่อนนะคะ4ส่วน12 ต่อไปเราก็จะเติม 1 กับ 7 เพื่อบวกกับ 4 เป็น 12 นะคะ 1ส่วน12 7ส่วน12 ต่อไปเราก็จะเติม 2 กับ 6 บวกกับ 4 ก็เป็น 12 นะคะ 2ส่วน12 6ส่วน12 แล้วที่เหลือก็จะเป็น 3 กับ 5 นะคะ บวก 4 ก็เป็น 12 3ส่วน12 บวก 4ส่วน12 บวก 5ส่วน12 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ แม่ซื้อพริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู และพริกหวานทั้งหมด9ส่วน10 กิโลกรัม ซื้อพริกชี้ฟ้า3ส่วน10 กิโลกรัม ซื้อพริกชี้ฟ้าน้อยกว่าพริกขี้หนู1ส่วน10 กิโลกรัม ข้อที่ 1 แม่ซื้อพริกขี้หนู ซื้อพริกชี้ฟ้า3/10นะคะ แล้วก็ซื้อพริกชี้ฟ้าน้อยกว่า พริกขี้หนู1/10เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น3/10บวกกับ1/10เป็น4/10นะคะ ต่อไปแม่ซื้อพริกหวานกี่กิโลกรัมนะคะ เราก็จะได้ พริกชี้ฟ้า3/10บวกกับ พริกขี้หนู4/10ก็จะเท่ากับ7/10นะคะ โจทย์กำหนดให้ พริกทั้งหมดนะคะ รวมกันเป็น9/10เพราะฉะนั้นพริกหวานก็จะเป็น9ลบ7ก็จะเหลือ2/10นะคะ ต่อไปแม่ซื้อพริกชี้ฟ้ามากกว่าพริกหวานกี่กิโลกรัม แม่ซื้อพริกชี้ฟ้ามากกว่าพริกหวาน พริกชี้ฟ้า3/10ลบด้วยพริกหวาน2/10ก็จะเป็น1/10กิโลกรัมนะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 ขุนแก้วตาและต้นกล้ามีขนมชั้น 1 ถาด ขุนกินไป1/2ถาด แก้วตาและต้นกล้ากินคนละ1/4ถาดนะคะ มาดูวิธีคิดนะคะ รูปนี้ให้เป็นรูปที่ 1 นะคะ เราก็จะแบ่งขนมชั้นเป็น 4 ส่วนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ เราก็จะระบาย ขุนกินไป เศษ1/2ถาดนะคะ เราก็จะระบาย ส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็น รูป ที่ 2 ต่อไป ก็จะเหลือขนมตรงนี้นะคะ รูป ที่ 3 นะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะเป็นเศษ1/4นะคะ ที่ แก้วตาและต้นกล้า กินนะคะ เพราะฉะนั้น จะมีขนมชั้นเหลืออยู่ 0 ถาดนะคะ เพราะ ขนม 1 ถาด แบ่ง เป็น 4 ส่วน เท่า เท่ากัน ตาม รูปที่ ขุน กินไป1/2ถาด ตาม ส่วน ที่ แรเงา ในรูปที่2เหลือขนมตามรูปที่3มีขนม1/4ถาดอยู่2ชิ้น แก้วตาและต้นกล้าหยิบคนละ1/4ถาด ขนมหมดพอดีนะคะ